เอาละปล่อยตาข่ายลงมา เอ๊ะ อะไรกัน ระวังนั่นมันกับดักตาข่ายอะ เอาละทุกคนลุยเลย มันจบแล้ว ไปฆ่าพวกมัน ดีจริงๆที่ข้าได้เตรียมการซ่อน 54 คนไว้บนต้นไม้ และทุกคนมีตาข่ายขนาดใหญ่อยู่ในมือถึง 2 อัน นี่มันเป็นเรื่องที่ง่ายดายอะไรเช่นนี้ เอาละทุกคนเตรียมเคลียร์สนามรบให้เสร็จสิ้น หากศัตรูคนใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็จงใช้มีดปิดชีวิตของพวกมันซะ เอาละดูแลตัวเองและคนที่บาดเจ็บที่เหลือด้วย เราจะไปนำธนูหน้าไม้กันอย่างปลอดภัย และกลับมาโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ เอาละไปกันเลย หลังจากนั้นไม่นาน เอาละพวกเราทุกคนถอยได้ นี่ตาเฒ่าเหล่าผาง เราควรจะทำอะไรดี พวกเรามาที่นี่แต่กลับไม่ได้ทำสิ่งใดเลย อะไรอีกล่ะ เราจะสามารถทำอะไรได้ล่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ นายน้อยสามของเราได้ซ่อนความแข็งแกร่งไว้จริงๆด้วย เฮ้ นั่นมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เรากลับบ้านกันเถอะ ลานหน้าบ้านตระกูลจวิน วันนี้รู้สึกโชคดีสมัดยันเลย ได้ธนูหน้าไม้มากกว่า 350 อัน แถมยังลูกธนูอีกตั้ง 7,000 ลูก และยังรวมกับเงิน 2-3 หมื่นเหรียญเงิน ถึงวันนี้มันจะค่อนข้างลำบากไปนิด แต่ก็มีรางวัลที่ยิ่งใหญ่ หม่อเซียวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทำได้ดีหรือเปล่า R3 วันนี้ข้าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยละ ว่าแต่ทางด้านท่านละข้าได้ส่งคนไปที่หอหนีช้าง แต่กลับไม่ได้ข่าวรั่วไหลออกมาเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันพวกเราก็รู้ว่ายู่เอ๋อได้ออกไปจากที่นี่แล้ว R3 ไม่เป็นไร ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ ว่าแต่ท่านควรจะกลับไปพักนะ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกัน โอเค เข้าใจแล้ว วันถัดมา เอาละก่อนที่ข้าจะไป ข้ามีภารกิจมอบหมายให้พวกเจ้าทำ เจ้าอ้วน เจ้ามีหน้าที่คอยดูแลโถงขุนนาง เจ้าเข้าใจใช่ไหม ในขณะที่ข้าไม่อยู่ เจ้าจงนำเม็ดยาที่ข้าให้เข้าไปร่วมประมูลในบางครั้งบางครา และนำเงินส่วนที่ได้จากการประมูลไปซื้อสมุนไพรระดับสูงในรายการที่ข้าจดไว้ให้ ข้าเข้าใจแล้ว ส่วนเจ้า อย่างโม่น้อย เจ้าไม่ต้องมีส่วนร่วมในการทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆกับหอขุนนางที่ไม่ใช่ทางการ อย่างไรก็ตามเจ้ามีหน้าที่คอยรับมือกับเรื่องที่เกี่ยวกับราชวงศ์ และ หากถังหยวนไม่สามารถรับมือได้กับราชวงศ์เจ้าจะเป็นคนคอยเข้าไปช่วยเหลือ เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม แต่ถ้าหากเจ้ายังรู้สึกว่าเจ้าไม่สามารถรับมือได้ เจ้าก็กลับไปที่บ้านและถามถึงวิธีการรับมือต่อพ่อของเจ้า เรื่องนี้ข้าได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันอีก เอาละต่อไปซ่งเหล่าชานขณะที่ข้าไม่อยู่ เจ้าจะทำหน้าที่คอยบ่มไวน์ให้กับตระกูลของพวกเรา แต่ไม่จำเป็นต้องบ่มออกมามากนัก และเจ้าจะมีหน้าที่รับผิดชอบ คอยป้องกันช่วยเหลือหอขุนนางในตอนกลางคืน และหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายอะไรเกิดขึ้น นายน้อยข้าเข้าใจแล้ว ต่อมาเฉินเฟิงหน้าที่ของเจ้าก็คือคอยรวบรวมข่าวสาร และนี่จะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด พวกเราจะต้องรู้ข่าวสารตลอดเวลาทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ ข้าเข้าใจแล้ว นายน้อยไม่จำเป็นต้องเป็นห่วง ข้าให้เฉินเฟิงคนนี้จะเปลี่ยนเมืองเทียนเซียงเหล่านี้ให้เป็นสายข่าวสารของพวกเราทั้งหมด ดีดีมาก นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ข้าไม่อยากให้เกิดขึ้น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เจ้าทุกคนจะต้องดูแลตระกูลจินเป็นอย่างดี